สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 13 มิถุนายน 2567 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายพร้อมจะส่งเป็นแท็กเตอร์รุ่นคูโบต้า L3608DT คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ดันดินหน้าจากคู่ตัวจากตาช้างนะคะ ส่วนด้านหลังก็เป็นผานพวนจากตาช้างอีกเช่นเคยนะคะ อันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นดันหน้ากับผานพวนนะคะ คันนี้จะส่งลูกค้าอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ ลูกค้าเดินทางมามัดจำสินค้าแล้วก็ได้ฤกษ์รับรถ 13 มิถุนายน 2567 นะคะ คันนี้ราคาไม่แพงสภาพสวย พร้อมใช้งานยางใหม่ทั้ง 4 เส้นอุปกรณ์ 2 ชิ้นราคาไม่แพงนะคะสำหรับร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ จะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ กับคูโบต้า L3608DT คันนี้นะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านดินหน้าจากตาช้าง ด้านหลังก็เป็นผานพวนจากตาช้างนะคะ รถสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ ได้ไปใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ กับคูโบต้า L3608DT คันนี้นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ